เป็นตู้เย็นที่เหมือนได้ยินเสียงของผู้ใช้งานจริงค่ะ คือตอบโจทย์สุดๆ เพราะประตูบานเนี้ยสะดวกมากค่ะ ด้วยดีไซน์ประตูตู้เย็นนวัตกรรมใหม่ แค่เคาะสองทีก็เห็นของด้านในแล้ว ไม่ต้องมาเปิดเปิดปิดปิดๆนะคะ สามารถหยิบของที่ใช้บ่อยๆได้ และที่สะดวกมากๆอีกอย่างก็คือที่กดน้ำเย็นและน้ำแข็งอัตโนมัติ แถมน้ำสะอาดปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี UV Nano ลดแบคทีเรียในท่อจ่ายน้ำได้ถึง 99.99% คือได้ดื่มน้ำสะอาดแบบหมดห่วง และที่สำคัญมากๆ คือระบบฟอกอากาศในตู้เย็น Hygiene Fresh Plus ตัวเนี้ยจะช่วยขจัดกลิ่นอับได้ดีมาก ตู้เย็นแทบไม่มีกลิ่นอาหารเลย และเดี๋ยวนี้ตู้เย็นก็สามารถควบคุมผ่านแอปได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ThinQ จะตรวจสอบปัญหาหรือว่าสั่งงานก็ผ่านแอปได้เลย อันนี้แม่สั่งลดอุณหภูมิในช่องธรรมดาแล้วก็ช่องแช่ฟรีซค่ะ อันนี้เลิศอะสะดวกมาก
นอกจากจะฟังก์ชันครบแล้วยังเป็นเฟอร์นิเจอร์ให้กับบ้านได้ด้วย เพราะดีไซน์สวยดูดีเข้ากับทุกมุมบ้าน
จะครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ก็ตอบโจทย์ และเขารับประกันคอมเพรสเซอร์นาน 10 ปีค่ะ ใช้งานกันยาวๆ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บของ LG เลย